กราบสวัสดีนะครับพบกับผมมิลช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากครับมาครับมามากินข้าวกันครับมื้อนี้เมนูคนป่วยนะครับเนาะนี่ครับ หนึ่งปลาดุกครับ หนึ่งปลาดุกกับแจ่วปลาร้า พริกสด นี่ผักลวก อันนี้เป็นผักหวานอันนี้เป็นผักขมอันนี้หน่อไม้ต้มนะครับมากินข้าวกันครับ เมนูคนป่วยมื้อนี้นะ อาจสิเป็นโควิดมั้ง รู้สึกไอเจ็บคอปวดเนื้อปวดตัวอยู่ นะครับเบิ่งว่าสิกินข้าวแซ่บคือเก่าบ่ เพิ่นว่าถ้าผู้ใดป่วยมากินเมนูนี้เบิ่งโลดถ้ากินบ่แซ่บนี่ก็เตรียมตัวซั่นว่า <laughs> นะ แซ่บให้ดีนะไป อืม อืม จำแต่แจ่วก็แซ่บเลยมั้ย อื้อหือ ลวกผักหวาน บอกให้ ที่เด็ดเลยอ่ะ เกลือน้ำพริกกับแจ่ว อร่อยอย่างแรง ยบจบเลยพี่น้อง มา ต้มปลาดุกหน่อย นี่ขนาดป่วยเนี่ยจะว่า กินยาไปแล้วเริ่มรู้สึกดีขึ้นแล้ว อืม อืม แซ่บ นะผู้ใดป่วย มากินเมนูนี้เบิ่งโลด ถ้ากินแล้วบ่แซ่บนี่เตรียมตัวครับ อืม โดยเฉพาะตำแจ่วปลาร้านี่หือของแซ่บเลยครับ ได้นึ่งปลาพร้อมโอ้ยคัก อืม โตก็จั่งสิขมเนาะ อืม อืมบอกเลยว่า สุดยอดเนาะ ฝนก็บ่ บ่ได้ไปตากฝนบ่ได้ไปตากแดดไส อยู่ในบ้านซื่อ โควิดเสย อาจสิไปร่วมพิธีไปร่วมงานนั่นแหละ กลับมาแล้วเป็นไข้เลย ก่อนไปงานไอ้ขึ้นบ้านใหม่เพิ่น กินผักหม สิได้มีแรง คือป๊อปอาย เด็กสมัยนี้รู้จักป๊อปอายบ่ดุน่ะ น้องโอลิฟ ป๊อปอาย อืม แซ่บขนาด อืม ใครเพื่อน ฮะ เป็นไรงงอะไร อืม อืม แซ่บหลายแซ่บหลาย แซ่บตัวแจ่วปลาร้านี่ โอ้แซ่บคักอีหลีวะ แซ่บคือกินคำน้อยแท้ดิเอาคนมากินคำน้อยนะ อืม อืม กินข้าวใส่ไปเด้อผม เอ้ยเออเออหมดกัดหลัง โอ้ย หมดกัดดากมันกัดหลังนะ ว้าว อืม อืม อ่า โอ้ลืมฉีกตอนปลาแดกกับปลาแดก บ่ได้บ่ได้ มันจะบ่ครบสูตร ด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อื้อหือ เอ๋ เอ๋ อืม อื้อหือ อืม แซ่บขนาดวะ แซ่บ <coughs> อืม เอา ก็สิจบคลิปไว้แค่นี้บัดนี้ <coughs> อืม บ่เป็นหยังดอกว่ากินข้าวยังแซ่บอยู่คือเก่าอยู่ เหลือตัวหนึ่ง ไปจำมือเลี้ยง โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ต้องจบไว้แค่นี้ก่อน ขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณใจ ขอบคุณไม่คลิปหน้าด้วยครับ ขอบคุณครับ